ตื่นแล้วพี่น้องคะอาบน้ำเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยเป็นจังไดมื้อนี้นะคะเฮ้ย อากาศ เย็นอยู่เลยนะข้างนอก เมื่อคืนเป็นยังไง ม่วนกันบ่ อี พี สี่สิบสี่ สนุกสนานนะมีเสียงเสียงหัวเราะร้องไห้มุกไม่ซ้ำเพลงใหม่ๆเด็กๆเก่งมากพูดถึงเนาะการพัฒนาแต่ละ อี พี ว้ายสุดยอดทำให้ยิ้มทำให้หัวเราะนะช่วงเต้ยลากระมวลกึบนะคะก่อนเข้ากลุ่มก็มีคนน้อยเนาะเออเด็กๆขึ้นมาโชว์นะคะในห้างโตเกียวแล้วก็นาริตะที่น่ารักอืมได้พวงมาลัยแม่แม่ เอฟ ซี ที่พร้อมต้อนรับเสมอนะคะสำหรับลูกๆเนาะความสุขวันนี้ก็เข้าวันที่สี่แล้วสิเนาะวันนี้วันที่เก้าแล้วเนาะสิบวันที่สิบเอ็ดก็ต้องเอาไปส่งคืนป้าแต่มันก็เป็นรอยยิ้มนะคะที่เห็นเขาได้อยู่กับพ่อเนาะยิ้มละมุนละไมอืมเติมกำลังใจให้ฝ่ายพ่อและก็ฝ่ายย่านะเขารู้นะเด็กอ่ะเขาฉลาดเขารู้ว่าเขาอยู่กับใครเนาะว่าแสดงตัวแบบไหนอันนี้สุดยอดนะคะสำหรับเจ้าตัวเล็กทั้งคู่เลยเป็นความน่ารักมีแต่รอยยิ้มเข้าใจพูดกระจุงกระจิงโอ้ยเขาเรียกว่าเคมีเพิ่นนะคะทั้งพ่อทั้งแม่แหละเนาะความเก่งของเขาก็ไปลงอยู่ที่เด็กๆนะคะความน่ารักก็ทำให้แม่ๆทั่วโลกหลงรัก หลงรักเอาจริงๆนะคะจากใจเนาะในโลกออนไลน์ยิ่งเจ้าตัวเล็กโอ้โหแฝดแฝดแฝดบอกเลยนะเขาคงพ่อย่าเนาะ <laughs> อยู่นี่ละมุนแท้ว่าอย่างว่าได้ยิ้มเปิดยิ้มเป้ยไปนำนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วเนาะที่อยู่ด้วยกันตื่นเช้ามาก็ได้เห็นรอยยิ้มอยู่กับย่านะคะไปยังไงเป็นยังไงกันล่ะพี่น้อง เออ เนาะ ไปยังไงเป็นยังไงกันวันนี้ยายจ๋าตื่นแล้วตื่นแล้วขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมีบอกว่ายายจ๋าเอ้ยชม เอฟ ซี ก็ชมเอ่อจะชมคนที่เรารักก็ชมไปอย่าแวะไปแขวะเขานะคะเอาจริงๆอ่ะอันนั้นคือติ่งแต่เข้ามาคอมเมนต์ในบ้านยายจ๋าเนาะอืมก็ขอบคุณที่แนะนำจริงๆเนาะเราก็อยู่ในเขตของเรานี่แหละ ในเขตของเรานี่แหละอวยค่ะรักค่ะอยู่ฝ่ายนี้เนาะเราแต่เราก็ไม่ได้ไป เข้มใส่ใครก็แค่นั้นเนาะก็ขอบคุณละกันนะคะขอบคุณที่แนะนำจริงๆยายจ๋าไม่ได้แวะไปที่บ้านอื่นนะ ถ้าไม่มีเม้นเข้ามาในบ้านยายจ๋านะสำหรับติ่งเนาะเข้ามาในบ้านยายจ๋ายายจ๋าจะไม่หยิบยกขึ้นมาตรงนี้อันนี้ฝากถึงอ่าแล้วก็ขอบคุณที่ติเตือนนะคะยายจ๋าขอไปแบบรีแลกซ์เนาะมีความสุข แล้วก็ดูความเก่งความเจริญรุ่งเรืองของโตเกียวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของผู้นำนะคะฟังเมื่อคืนนี้เห็นไหมตากะแตนอู้ได้ฟังเพลงคักๆนะเออจุใจนะคะในเพลงเก่าที่เขาร้องตอนอยู่ในค่ายแกรมมี่โอ้ยสุดยอดซึ่งคุ้มค่าแท้ๆเมื่อคืนนี้สำหรับใครได้ไปหน้าเวทีได้ไปกอดเนาะเห็นแม่นองกอดอู้ยเป็นครั้งแรกที่เจออาตากะแตนนะคะ อืมเธออ่าไปอยู่ ยังไงไม่ได้เราเธอต้องเป็นผู้นำเธอต้องเป็นบอสเพราะความคิดของเธอ ก้าวไกลและไปเร็วว้ายฟังบอเมื่อคืนเนี่ยประทับใจคำเว่าของ อ่าตั๊กแตนเด้อพี่น้องค่ะอืมต้อนรับตั๊กแตนอย่างอบอุ่นนะแล้วก็มี เอฟ ซี ฝ่ายทาง เพชรบ้านแพงเนาะเข้ามาในกลุ่ม นะคะมาเป็นพลังกำลังใจก็ถือเมื่อคืนนี้ยอดถึงแม้ไม่ถึงล้านก็แปดแสนกว่านะคะพี่น้องค่ะ เฮ้ยปังปังปังนะสำหรับไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ย สุดยอดแต่ละ อี พี ว้าไปเจอกัน อี พี สี่สิบห้าเมื่อไหร่เนี่ยวันที่ยี่สิบกว่านะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีงานเนาะอ่ะตามไปจ้า ความสุขของเราเนาะแม่เนาะ